สวัสดีครับ ผมชัยไลฟ์ฟาร์มนะครับโซลาร์ฟาร์มนะครับ วันนี้ผมจะมานำสินค้าขายดีของเราอีกตัวครับ คือตัว UFO นะครับ UFO คือไฟ UFO โซลาร์เซลล์แผงจะอยู่อย่างนี้นะครับ แผงโซลาร์เซลล์แล้วตัวหลอดไฟอยู่อย่างนี้ครับนี่หลอดไฟ แผงขนาดใหญ่นะครับ นี่นะครับไอตัวนี้เราจะใส่เสานะครับเป็นสินค้าขายดี ติดหน้าบ้านติดในสวนไร่นาเงี้ยครับโหสวยมาก body เขาสวยมากนะครับ เชิญชวนนะครับ ลองดูนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยท่านไม่ต้องเดินสายไฟเลยกลางคืนกลางวันเปิดปิด auto auto หมายความว่าอะไร พอกลางคืนปั๊บมันจะเปิดเองเลย ท่านไม่อยู่บ้านเลยมันก็เปิดเอง เดี๋ยวกลางคืนมันก็เดี๋ยวพอเช้ามันก็ดับเอง มันจะทำงานอยู่เนี้ยครับ คือสินค้าดีนะครับ แล้วก็ส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางแน่นอน สินค้าของเราเป็นสินค้าที่ดีทุกตัวนะครับ ผมเป็นบริษัทจำกัดนะครับ บริษัทโซลาร์ฟาร์มประเทศไทยจำกัด ผมไม่ได้มาหลอกลวงท่านขายนะครับ ผมขายได้ของดีๆ ถ้าใครอยากได้ของถูกต้องไปที่อื่นนะครับ ของผมก็ถูกนะครับ แล้วก็ดีด้วย ผมกล้าท้าได้เลยว่าถ้าท่านได้ซื้อของผม ชัวร์100%ของบริษัทผมนะบริษัทโซลาร์ฟาร์มประเทศไทยจำกัดนะครับ กล้าพูดได้เลยว่าอย่างนี้ครับของถ้าในการขนส่งแตกหัก อย่างเช่นกระจกแตกหลอดแตก ผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีนะครับ รับประกัน1 ปีเต็มแน่นอน แล้วสว่างสว่างจริง สว่างจริง ผมแนะนำนะครับลองซื้อไปใช้ครับ UFO นี่นะครับ เป็นตัวขายดีของเราเลย กล้าพูดเลยครับ ขายดีจริง ๆ ครับ ผมชื่อชัยนะครับ ชัยไลฟ์ฟาร์มโซลาร์ฟาร์มนะครับ ใครจะสั่งซื้อโทรหาแอดมินผมครับ หรือ inbox ข้างล่างนะครับ inbox เข้ามาใน Facebook นี่เลย สั่งซื้อข้อความเข้ามาได้เลย จะใช้กี่ตัวบอกได้เลยครับ เราจะมีราคาลดให้ตลอดนะครับ โอเคครับ สั่งซื้อข้างล่างนะครับ โทรหาเบอร์โทรบีครับ เดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรไว้นี่นะครับ โทรหาแอดมินได้เลย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ